สวัสดีครับ ก็มาอยู่ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับเหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นการตรวจสอบความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ โดยใช้กราฟนะครับ โดยใช้กราฟทีนี้มันจะมีวิธีการตรวจสอบอยู่ก็คือว่า ความสัมพันธ์โดยใช้กราฟเนี่ยสามารถทำได้โดยการลากเส้นตรงให้ขนานกับแกน y นะครับ เราต้องลากเส้นตรงให้ขนานกับแกน y เพื่อให้มันตัดกับกราฟนะครับ แล้วเราจะพิจารณาดังนี้ ข้อ 1 ถ้าเส้นตรงขนานกับแกน y เนี่ยตัดกราฟเพียงจุดเดียวนะครับ ตัดเพียงจุดเดียว จะเป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าเส้นตรงที่เราลากไปขนานกับแกน y เนี่ยมันตัดกราฟมากกว่า 1 จุด มันจะไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ โอเคนะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะครับ ข้อ 1 กำหนดให้ความสัมพันธ์ของฟังก์ชันเนี่ย R1 คือเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x บวก2นะครับทีนี้วิธีการแทนค่าเนี่ยมันจะมีทั้งตัวแปร x กับตัวแปร y โทษทีตัวแปร y กับตัวแปร x นะครับ มีตัวแปร y กับตัวแปร x เวลาเราเลือกแทนค่าเนี่ยเราควรจะแทนค่าน้อยๆนะครับ อย่างเช่น แทนค่า 2 1 0 -1 -2 อะไรประมาณนี้นะครับ แทนลงไปในตัวแปร แต่ว่าเราต้องเลือกแทนนะครับ ว่าเราจะแทนลงไปใน x หรือ y ก็ดูจากสมการนะครับ ถ้าเราเลือกแทนลงไปในตัวแปร y เนี่ยแทนค่า 2 1 0 -1 -2 อะไรพวกนี้ลงไปในตัวแปร y เราก็ต้องมานั่งแก้สมการอีก ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเลือกแทนค่าลงไปในตัวแปร x นะครับ เราก็จะหาค่า y ได้เลย โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้เราเลือกแทนค่าลงไปในตัวแปร x นะครับ จริงๆให้มันเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ แต่ควรให้มันเป็นเลขน้อยๆเพื่อสะดวกในการคิดเลขนะครับมีตัวแปร x x ต่อไปเป็นสมการนะครับ y เท่ากับ x บวก2และเป็นคู่ดับ x y นะครับถ้าเราให้ x เป็น 4 ถ้าเราให้ x เป็น 4 เราจะได้เป็นให้ x เป็นลบ4นะครับ เราจะได้เป็นลบ4บวก2ของค่า y นะครับลบ4บวก2ก็จะได้เป็นลบ2เขียนอยู่ในรูปคู่อันดับก็คือลบ4กับลบ2ถ้าเราให้ x เป็นลบ3เราก็แทนค่า x ลบ3เนี่ยลงไปในสมการลบ3บวก2ก็จะได้เป็นลบ1เพราะฉะนั้นค่า x เป็นลบ3จะได้ y ลบ1 x เป็นลบ2จะได้ y 0นะครับ เราก็เขียนคู่อันดับลงไป x เป็นลบ1จะได้ y เป็น1ก็เขียนเป็นคู่อันดับลงไปนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ ทีนี้นะครับเราต้องใช้กราฟมาช่วยนะครับ อันดับแรกเรานำคู่อันดับที่ได้เนี่ย มาสร้างเป็นกราฟนะครับลบ4ลบ2 x เป็นลบ4 y เป็นลบ2จุดอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ต่อไป x เป็นลบ3 y เป็นลบ1จุดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ x เป็นลบ2 y เป็น0 x เป็นลบ1 x เป็นลบ1 y เป็น1อยู่ประมาณนี้นะครับมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเราก็ขีดสร้างกราฟขึ้นมานะครับเราจะได้กราฟความสัมพันธ์มาแล้ว คือกราฟเส้นนี้นะครับแล้วเราก็ตรวจสอบว่าไอ้กราฟอันเนี้ยมันเป็นฟังก์ชันหรือไม่ก็ให้เราลากเส้นขนานกับแกน y ถ้ามันตัด เพียง1จุด ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ เราลองลากดูปุ๊บ ตัดกับความสัมพันธ์เนี่ยแค่จุดเดียว ถูกไหมครับ เพื่อความชัวร์ลองลากที่เส้นลองลากที่จุดอื่นบ้างนะครับลากดูปุ๊บ ตัดกับความสัมพันธ์แค่จุดเดียวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ เราจะเห็นว่าไม่มีเส้นขนานแกน y เนี่ย เส้นใดเนี่ยตัดกับกราฟของความสัมพันธ์เนี่ยมากกว่า1จุดนะครับเพราะฉะนั้น R1 เป็นฟังก์ชัน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองดู สัก2ข้อนะครับ ข้อ2 R2 เท่ากับ เซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x มีค่าเท่ากับลบ5จากความสัมพันธ์เนี่ย x เท่ากับลบ5มันไม่มีตัวแปร y ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าต่อให้ y เป็นค่าอะไรก็ตามเราก็จะยังได้ x เท่ากับลบ5นะครับเพราะฉะนั้น แทนค่าน้อยๆนะครับ ครูให้ x ครูให้ y เป็น2เป็น1เป็น0เป็นลบ1นะครับ ถ้า y เป็น2ก็จะได้ x เป็นลบ5ถูกไหมเพราะว่ามันไม่มีตัวแปร y มาเกี่ยวข้อง นะครับ ตรงนี้ก็ลบ5ลบ5ลบ5หมายความว่า x เป็นลบ5เราจะได้ y เป็น2 x เป็นลบ5 y เป็น1 x เป็นลบ5 y เป็น0 x เป็นลบ5 y เป็นลบ1นะครับ แต่ถ้าดูจากคู่อันดับเนี่ย ถ้าดูโดยสายตานะครับโดเมนของเราเนี่ย มันซ้ำกันเนาะมันจับคู่หลายตัวถ้าอย่างนี้ก็สรุปได้เลยว่ามัน ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูกราฟนะว่าจะตรงกันไหมนะครับ อันดับแรกมาพอดจุดก่อนนะครับ ขออนุญาตประมาณเอานะครับ x เป็นลบ5ลบ5ก็อยู่ตรงนี้นะครับ y เป็นลบ1เป็น0เป็น1เป็น2จุดแรกเลย x เป็นลบ5 y เป็น2 x เป็นลบ5 y เป็น1 x เป็นลบ5 y เป็น0และ x เป็นลบ5 y เป็นลบ1หลังจากนั้นก็ลากเส้นนะครับเราจะได้ความสัมพันธ์ของกราฟแล้วนะคือแบบนี้นะครับ นี่คือเส้นความสัมพันธ์ของกราฟทีนี้เราก็ลองตรวจสอบดูนะครับว่า มันตัดกันกี่จุดนะครับ โดยการลากเส้นขนานกับแกน y ให้มันไปตัด กับเส้นความสัมพันธ์นะครับ ลองลากฟืบ ทับกันตั้งแต่ที่แรกมันก็เกิดมาแล้วหลายจุดเลยถูกไหมครับเนี่ยเกิดมาแล้วหลายจุดมากนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ มันตัดกับความสัมพันธ์เนี่ยหลายจุดมากนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปเลย R2 ไม่เป็นฟังก์ชัน R2 ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวลองอีกสักข้อหนึ่งข้อ4แล้วกัน ข้อ4นะครับ R4 เขาให้มาให้สมการมาคือ y เท่ากับ x กำลัง2ลบ1อย่างที่ครูบอกไปว่าเราควรจะเลือกแทนค่าลงในตัวแปร x หรือตัวแปร y ลงในตัวแปร x ถูกไหมครับถ้าเราแทนค่าลงในตัวแปร x เราก็ไม่ต้องแก้สมการถูกปะเราก็จะรู้ค่า y ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเลขน้อยๆเลยครับ3 2 1 0ลบ1ลบ2ประมาณนี้ ทีนี้ เราแทนค่า x เป็น3ใช่ไหมครับมันจะเป็น3ยกกำลัง2แล้วก็ลบกับ1 3กำลัง2ได้9 9ลบ1เหลือ8ต่อไป2กำลัง2ได้4 4ลบ1เหลือ3ต่อไป1ยกกำลัง2ลบ1ก็ได้0 x เป็น0 0ยกกำลัง2ได้0แล้วเอาไปลบกับ1ก็ได้เป็นลบ1ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ก็ได้ x เป็นลบ1นะครับเราก็แทนค่าลงไปลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ก็ได้เป็น1 1ลบกับ1ก็ได้0และสุดท้าย ลบ2ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะได้เป็น4 4ลบกับ1ก็ได้เป็น3นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะได้เป็นคู่ดับคือ3 8 2 3 1 0 0ลบ1ลบ1 0และลบ2กับ3นะครับ ลักษณะของกราฟเนี่ย จะเป็นรูปพาราโบลานะครับ เดี๋ยวเราลองวาดกราฟดูนะครับ แกน x เสร็จแล้วต่อไปแกน y แกน y จะเป็น มากสุดคือ 8 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 -1 -2 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จุดตามคู่อันดับเลย อันแรก x เป็น 3 y เป็น 8 ประมาณเอานะครับ อันนี้ขออนุญาตประมาณเอานะฮะ ต่อไป x เป็น 2 y เป็น 3 ต่อไป x เป็น 1 y เป็น 0 x เป็น 0 y เป็น -1 x เป็น -2 y เป็น 3 แล้วเราก็ลองวาดกราฟดูนะครับ ต่อไปเนี่ย x มันจะได้เป็น -3 y เป็น 8 นะครับ ขออนุญาต <laughs> อาจจะไม่สวยมากนะครับ เราจะได้ความสัมพันธ์ของกราฟเนี่ยประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ตรวจสอบนะครับว่าเวลาเราลากเส้นขนานกับแกน y แล้วเนี่ย มันจะตัดกันกับเส้นกราฟเนี่ยกี่จุดนะครับ ถ้ามากกว่า 1 จุดก็ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับลองดู ตัด 1 จุดถูกไหมครับลองเส้นอื่นบ้าง ตัด 1 จุด อันนี้บ้าง ตัด 1 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัดเพียงจุดเดียวก็ตอบได้เลยว่า R4 เป็นฟังก์ชัน ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับ ความสัมพันธ์ที่เขากำหนดให้นะครับ เราตรวจสอบโดยการใช้กราฟนะฮะ อย่างข้อ 2 นะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เขาให้ความสัมพันธ์แบบนี้มาเนี่ย เราก็อาจจะใช้ ทำเหมือนตัวอย่างเลยนะครับ แล้วก็ลองวาดกราฟดู นะครับ แล้วก็ตรวจสอบไม่ยากนะครับลองดูอีกสัก ข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างข้อ 2.3 แล้วกันครับ 2.3 y เท่ากับ root x นะครับ เราควรแทนค่าลงไปใน x ถูกไหมครับ จะได้ไม่ต้องแก้สมการ ทีนี้เดี๋ยวครูขอทำเป็นแบบตารางเหมือนตัวอย่างเลยนะครับ นี่คือข้อ 2.3 นะครับ 2.3 ทีนี้เนี่ยนักเรียนในรูทเนี่ยในรากที่2เนี่ยกรณที่2เนี่ย ในรูทจะติดลบไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าติดลบแล้วมันจะหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นค่าที่น้อยที่สุดเลยเนี่ยก็คือ0นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะเป็น0 1 2 3ลองเท่านี้ก่อน นะครับ อีกอันหนึ่ง y เท่ากับ root x อันนี้จะเป็นคู่อันดับ x y ถ้า x เป็น0ก็จะได้ y เป็น0นะครับ root 0ก็ได้0นะ ต่อไป x เป็น1 root 1ก็จะได้ค่า y เป็น1 x เป็น2ก็จะได้ค่า y เป็น root 2 x เป็น3ก็จะได้ค่า y เป็น root 3นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ ทำเป็นคู่อันดับนะครับ แล้วเราก็ลองใช้กราฟวาดดูนะครับ X เป็น0 y เป็น0อยู่จุดนี้ 0 1 2 3 0 1 2 3อันนี้ครูประมาณเอานะ จุดแรกคือจุดนี้นะครับ x เป็น1 y เป็น1 x เป็น2 y เป็น root 2 root 2เนี่ยมีค่าประมาณ 1.414 ป่ะ ประมาณนั้นนะครับ ต่อไป root 3 x เป็น3 y เป็น root 3 root 3ก็ประมาณ 1.732 นะครับกราฟเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราลอง ตรวจสอบเนี่ยลากเส้นให้ขนานกับแกน y เนี่ยมันจะตัดกันเพียง จุดเดียว นะครับตัดกันเพียงจุดเดียว โอเคนะครับ ทีนี้อีกนิดนึงนะครับ จงพิจารณาว่ากราฟของความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นหรือไม่นะครับไม่ยากนะครับตรงนี้ก็ให้เราลากเส้นขนานกับแกน y นะครับแล้วดูว่า เส้นที่ขนานกับแกน y เนี่ยตัดกับกราฟ ถ้ามากกว่า1จุดก็ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับอย่างข้อนี้ ลองดูเส้นนี้ฟืบ ตัดจุดเดียวถูกไหมครับ อันนี้ฟืบตัดจุดเดียว แต่ถ้าตรงนี้ ฟืบ ตัดกันเนี่ยโอ้โหหลายจุดมากนะครับเพราะฉะนั้นข้อ 3.1 ไม่เป็น ฟังก์ชัน โอเคนะครับ 3.1 ไม่เป็นฟังก์ชัน ประมาณนี้นะครับ กับข้อ 3.8 เนี่ย 3.8 มันจะมีกราฟมีทั้งจุดทึบและจุดโปร่งนะครับซึ่งความรู้เก่าเลยนะครับถ้าจุดทึบก็คือเรานับด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นจุดโปร่งคือเราไม่เอานะครับณจุดนั้น นะครับเราลองลากเส้นดูตรงนี้ปึ๊บก็ตัดจุดเดียวถูกไหมครับลากตรงนี้ ตัดกันแค่จุดเดียวคือจุดนี้นะครับ เพราะว่าจุดโปร่งเนี่ยเราไม่เอานะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อ 3.8 ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ เป็นฟังก์ชัน โอเคนะครับ ประมาณนี้ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ